อ่ะคุณติดต่อขึ้นก่อน
ครับลูกค้าลูกค้าเราก็จะเป็นพวกนักการเมืองนักธุรกิจมาเฟียหรือพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรเนี่ย
บอกไปแล้วไงเมื่อกี้พูดถึงมือปืนพูดไปแล้ว
ไม่ใช่นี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 ่
ผมว่าเดี๋ยวผมยิงพวกกันเองก่อน เห็นไหมเห็นไหมว่าผมโหดขนาดไหน ให้บริการผมแล้วเดี๋ยวผมจะยิงพวกผมก่อนเลยแหละ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้จะถือตาเพื่อการแสดง
อ่า ในตำแหน่ง
เมื่อกี้พอไปแล้วซ้ำอีกทีครับซุ้มมือปืนนะครับ
โอเค ครับผม
ยิงถึงแก่นแม่นถึงใจ ตายคาที่ครับ
โอ้โห
เพชรฆาต นะครับน่าซื้อใช่ใช่ครับเพชรฆาตมาเหนือเมฆนะครับนี่เราทำโค้ดเทคนิคมาเรียบร้อยแล้วอย่างศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือ
สโลแกนครับ อ๋อ
Impossible ที่ท่านเคยดูแล้วใช่ไหมครับยังอยู่ใต้ลงโลกอยู่เหนือนี่เลยเห็นไหมครับออกนอกกรอบไปเลยบ้าเลยนะครับเนี่ยฆ่าได้ทุกคนที่ต้องการเราให้ความพอใจกับลูกค้าเป็นสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
เราเอาตั้งแต่ว่าต้องการให้แบบเอาแบบเจ็บแบบสะใจนะครับหรือแบบเอาให้ตายคาที่เราไล่ตั้งแต่ถึงฆ่าล้างโคตรได้หมดเลย
ครับ
อ่ะพอพอพอนักการเมือง นักการเมืองคนไหนสามารถทุ่มให้เราได้เราบริการเต็มที่นะครับจะให้เรายิงอาจารย์อยู่นี้ก็ได้นะครับคุณวางเงินมาเลย
โอ้
นะครับเราทันทีครับ
จะครับเดี๋ยวใจเย็นครับ
กลุ่มฟินเอายาให้ไปเลย
จะรอดไหมเนี่ย
เอาแบบสเปรย์
มือเดี๋ยว
ฉีดแถวๆนี้
มือปืนเราเนี่ยครับมีอุดมการณ์นี่เขาจะเชื่อผมไหมเนี่ยมือปืนนั่งกินมังสวิรัติ
ทำไม อ้าว ยุ่งเลยเนี่ย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวจะ
ผมมองว่า
อ่า
ในมือปืนของเราเนี่ยนะครับ
อ่า
มีคุณธรรมนะครับจะฆ่าใครนะครับเราจะมีราคาให้เห็นเลยว่าถ้าประวัติของลูกค้าชั่วมาก่อนนะครับเราโปรโมชั่นลดครึ่งราคา
ครับ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดข้อนี้ไม่จบเลยใจเย็นๆแย่งกันเลยนี่มันไม่ได้เตรียมกันดีกว่าอ่ะต่อไปนะครับนักธุรกิจ
ครับ
ให้รู้ตัวว่าในห้องนี้เป็นนักธุรกิจทุกคนเป็นนักธุรกิจเอาเงินออกมาเลยครับเอาเงินมาครับมีเงินขนาดไหนนะครับเราพร้อมจะยิงอาจารย์ทันทีครับถ้าให้เงินเราครับแล้วก็ต่อไปนะครับระดับมาเฟียใครรู้ตัวว่าเป็นมาเฟียนะครับตาชลาเลยนะครับรู้ตัวว่าเป็นมาเฟียเอาเงินมาให้เราเลยครับเราจัดการทันทีนะครับอ่าต่อไปนะครับเศรษฐีถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นเศรษฐีนะครับคุณมาจ้างเราใครรู้ตัวว่าเป็นเมียหลวงนั่นเมียหลวงนั่นเมียหลวงนะครับมาเลยครับนี่เมียหลวงนั่นเมียหลวงนะครับผมมีเมียน้อยนะครับมาเลยครับเราจะฆ่าทันทีครับไอ้ประเภทเมียน้อยมันหลายแหล่นะครับอ่ะต่อไปเย็นใจเย็นประเภทเมียน้อย
ครับเมื่อกี้มีคนมาจ้างผมแล้วผม
ประเภทเมียน้อยเมียน้อย เมียน้อย เมียน้อยที่เบื่อเมียหลวงเราก็รับจ้างฆ่าทันทีอ่ะต่อคุณกันที
อันนี้ไม่ต้องอันนี้คนนี้ไม่ต้องจ้างเขาเดี๋ยวยิงเอง
เอา
เฮ้ย เอาเอาต่อต่อ
ใจ ต่อ
คุณสมบัติมือปืน
ครับ
เก่งระดับมหากาฬครับใช้ปืนได้ทุกประเภท
ครับ
นะครับอย่างปืนแก๊ป ไม่ทิ้งร่องรอยนะครับโปรโมชั่นถ้ายิงเสร็จนะครับเราจัดแพ็กเกจทำทำศพให้เรียบร้อย
โอเคครับบริการนะครับเรานะครับสามารถเลือกอวัยวะได้นะครับไม่พอใจยิงปึ้งปึ้งปึ้งทันทีเลยครับทันทีเลยนะครับเรายิงหมดนะครับสมมติว่านะครับท่านเลือกเลยครับท่านอยากจะตายตรงไหนเราบริการถึงที่นะครับนะครับบอกเลยครับเราบริการยิงตรงนั้นนะครับตายคาที่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรารับเราเราเรารับเหมาเนี่ยล้างโคตรเลยครับทั้งโคตรนะครับมีกี่คนบอกมานะครับแล้วเวลาเรายิงนะครับไม่ได้ยิงทีไม่ได้ยิงหลายๆนัดนะครับเราจับโคตรคนมายืนแล้วยิงปังปังปังทะลุครับนัดเดียวทะลุ
ครับ
ตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายเลยนะครับเก่งไหมครับ
อ๋อประหยัดทรัพยากรด้วย
อ๋อ อ่ะต่ออีกต่อต่อ
นี่เรากำลัง present
ต่อฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวนี้ปากไม่ดีไลน์ต่อไปเจอ นะครับใครแซวผมก็เจอนะครับอ่ะต่อไป
เดี๋ยวกำลังเรากำลัง present คนจ้างหรือกำลัง present คนที่กำลังโดนยิงเนี่ย
อาจารย์ครับ
ถ้าคุณอยากตายตรงไหนคุณเลือกมาเลยครับ
เขาเก็บกดความครับอาจารย์
โอ้เหรอฮะ โอเคโอเค
อ่ะคุณสันติแผ่นต่อไปอ่ะ
เฮ้ยมือปืนเชิญครับมือปืน
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับ โอ้ย
โอ้โหนะครับคุณสันติต่อไหม
ครับ เมื่อกี้บอกว่ายิงโฆษณาเปิดตัวยิงอะไรนะคิมจองฮิมอะไรนะครับ
วันที่เราโฆษณาวันที่เราเปิดตัว
วันเปิดตัว
เราจะเชิญประธานนะพอดีอะไรจองจองวะ อะไรดังอะไรอิงอิงของความได้หลับประโทนะครับเพราะทำไมเรารวยจากการฆ่านะครับโอ้โหสุดๆครับก็ดูหน้าแล้วเทียบเลยเนี่ยไหนปืนอยู่ไหนแล้วแล้วปืนไปไหนแล้วปืนปืนเห็นไหมครับลองลงถือจะเทียบไหมอ่ะท่านดูหน้านะครับเวลายืนทำได้ทำได้ทำได้
ครับ
มองไป เทียบไหมล่ะเทียบไหมดูเทียบไหมนะครับโอ้โหนะครับเราเชิญประธานาธิบดีมานะครับแล้วทำไมอีกอะไรวะเสียบประจำบานโอ้โหนะครับเรายิงนะครับแล้วเราก็เสียบประจำบานนะครับแล้วก็ย่างนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็มาย่างนะครับให้เกล็ดมันหลุดโอ้โหนะครับเดี๋ยวเรียบร้อยจิ้มกับแจ่วแล้วกินเลยนะครับโอ้โหแจ่วมากนะครับแจ่วมากต่อ
ผมว่าอาจารย์สรุปได้เลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวผมจะทนไม่ได้ครับ ใจเย็นใจเย็น
อ่ะโปรโมชั่น
จัดจัดมาสักปื๊ดจัดมาสักปื๊ดก่อน
อ่ะโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อ่า
อ่ะคุณสติโปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่นนะครับ
โปรโมชั่นอะไรครับ
โปรโมชั่น
ครับ
นะครับเก็บสองแถมหนึ่งฆ่าคนแถมหมา
อ่าอ่า
จัดงานศพนะครับพร้อมแพ็กเกจนะครับ
ครับผม
พวงหรีดพวงพวงหรีดอยู่ระดับความยิ่งใหญ่นะครับถ้าเป็นเจ้าพ่อพวงหรีดอาจจะใหญ่หน่อยนะครับ
โอครับ โอ้โห
ครับ
ในช่วงเลือกตั้งนี่ลดครึ่งราคาโอ้โหคิดได้ไง
โอ้เดี๋ยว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 ต่อต่อทำไมให้ด้วย
โอ้มีรอยอังคารด้วย
มีรอยอาคารเสร็จนะครับพร้อมเลย
ครับ
เราไม่ต้องจ่ายพร้อม
ลดครึ่งราคาสะสมคูปอง
เออแต่ถูกคูปองคูปองทำอะไรคูปองทำอะไร
สะสมคูปองด้วย อ้าไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว ที่เดียวกระเป๋าวะเนี่ย
ก็ผมมีหน้าที่ยิงนะผม
จะรู้นี่คืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้ไอ้เรื่องของคูปองเนี่ยนะครับแล้วมันเป็นการส่งเสริมการขายเราก็รู้เลยใช่ไหมถ้ามันจ้างนะครับหนึ่งครั้งนะครับเราจะให้คูปองไปนะครับคูปองตัวนี้นะครับสะสมครบสิบใบเราแถมโลงศพให้คุณหนึ่งโลงเลยครับนะครับที่ถูกคูปอง
ทำไม่ทำ
ราคาตามความเร็วเร็วมากเร็วมากเร็วโคตรโคตร
โอ้ เผลอตัวหมดตีเยอะเถอะเยอะเถอะ